อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับ ไม่มี มันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ แต่มีอะไรใหม่ๆมาอีกแล้วนะครับ สำหรับค่ายนี้นะครับ ก็มีเมืองจีนมาใหม่นะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าในนี้มี เมืองจีนของเซิร์ฟนี้ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ คือ ผมก็รอตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ ตอนแรกพี่แกบอก ปรับปรุงถึง3 โมง นะครับ แล้วก็เลื่อนมา จน6 โมงนะครับ เรามาดูกันครับ รอบๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ ที่ไม่มีก็คือ ดันเจียนของเมืองจีนนั่นเองนะครับ แต่ดูแล้วก็เหมือนเดิมครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเรามาดูกัน ให้ชัดๆเลยดีกว่านะครับ ของนะครับก็เหมือนเดิม แต่ จะเป็นสุ่ม ออฟเอาก็ได้นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ชุดปลาฉลามนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่ามัน บวกเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้น่าจะสุ่ม นี่ก็สุ่ม นี่ก็สุ่มเอานะครับ แต่อันนี้มี มาให้เรียบร้อยเลย สเตตัสนะครับ อันนี้น่าจะสุ่ม เลือกสินค้า อันนี้ เปลี่ยนแปลงจากอันเดิมหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ ว่าไอ้เงินเซนนี้ตอนแรกมันมีหรือเปล่านะครับ แต่ ผมว่ามันน่าจะไม่มีแหละ นะครับ นี่ก็คือ เมือง ไชน่านะครับ เดินรอบๆเดินรอบๆ ดันยังไม่มา ที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างคือก็ ดันเทียนนะครับ ของแต่ละดันก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนตอนเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ คือ ตามเลเวลแล้วนะ ผมก็จำไม่ได้ แต่จำได้แค่ว่า ลงซับก็เป็นเลเวล 25 ขึ้นนะครับ ที่เหลือก็เหมือน น่าจะเหมือนเดิม มีลูกแก้ว มีสุ่มลูกแก้วมาเพิ่มมั้ง แบบ นี่ไง แต่แพงขึ้น แพงมาก แพงมาก แต่ได้มานี่ก็หล่อแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา อยากอยู่นานๆนะครับ นี่มีของเข้ามาใหม่ แต่อันนี้จะมีบวก option คือเมื่อใส่ครบนะครับ ก็จะบวก cri damage 16.9 เลยนะครับ team defense ก็ผมอ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้ว่า defense หรือเปล่า ไม่ถูกก็บอกได้นะครับ team defense ก็บวกอีก 5.3 hit attack อีก 120 เลยนะครับ ครบ 9 ส่วน โอ้ ถือว่าเยอะ เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไข่ magic กับเบ็ดตกปลานะครับ แต่เบ็ดไม้นี้เราก็ไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่รวมๆแล้วก็ดีขึ้นมากเลยนะครับ อ่ะนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราก็ขอฝากอีกหนึ่ง ใครที่มีโปรแกรมอัดวิดีโอนะครับ ที่แบบไม่ต้องหา ผมคือหาแขกไม่เจอนะครับ อันเก่ามันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีก็ขึ้นเป็นลายน้ำ ตอนนี้มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยังไงก็ถ้ามีก็แบ่งปันกันบ้างนะครับ หลังไมค์ได้ <laughs> เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ นี่ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ Subscribe เยอะๆ ถ้ามีอะไรอีกก็มาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ